ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม เมื่อรับบำนาญชราภาพประกันสังคมแล้วนะครับ จะได้รับเงินผู้สูงอายุจากรัฐบาลอีกหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะว่าบางท่านนะครับกังวลในประเด็นนี้นะครับ เรามีคำตอบให้ นี่นะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามมานะครับ แล้วก็หลายท่านอาจจะเป็นประเด็นสงสัยนะครับ ในเรื่องนี้จริงๆ เรื่องนี้ผมมีออกคลิปไปแล้วนะ แต่อ่ะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งเพราะคลิปนั้นอาจจะนานและแล้วก็ลืมหายไปแล้วนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ได้มีออกข้อมูลนะครับ ความห่วงใยมาเมื่อ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับมีความห่วงใยผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ซึ่งมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นข่าวในกรณีผู้รับเงินเบี้ยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับเงินซ้ำซ้อนกับเงินบำนาญและสวัสดิการอื่นๆ ใดจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ได้แก่ผู้รับ บำนาญเบี้ยหวัด หรือบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันเพื่อให้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมคลายข้อกังวลดังกล่าวจึงได้ให้คุณทศพรนะครับกฤษวงศ์วิมานนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อีกด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมแล้วยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตามปกติได้ตามอายุนะครับโดยคุณทศพลนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้สั่งให้นะครับ คุณลัดดานะครับผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงถึงข้อสงสัยของผู้ประกันตนในกรณีนี้ว่าแม้ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมก็มิใช่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดในหน่วยงานของรัฐผู้ประกันตน ดังกล่าวจึงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อที่หกวงเล็บสี่แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพจึงเป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนี่คือข้อมูลที่นะครับมีการออกมาแล้วนะเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนาะ เพราะนั้นหมดความกังวลเรื่องประเด็นนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ไปยื่นรับเบี้ยยังชีพตามสิทธิ์ของทุกคนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะมันไม่ใช่ไอ้นี่คือเอาง่ายๆนะอันนี้ออกมาเป็นมาตรฐานและว่าได้รับแน่นอนเพราะบางคนเนี่ยกังวล กังวลเพราะว่าใน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับในตามข้อหกวงเล็บสี่เนี่ยนะครับข้อหกวงเล็บสี่ที่ ประเด็นที่คนที่ได้รับนะครับผู้สูงอายุต้องไม่ใช่นะครับรับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐนะครับคนก็จะมองว่าประกันสังคมเป็นหน่วยงานรัฐนี่ก็ได้รับบำนาญจากหน่วยงานรัฐจริงๆมันคนละเคสคนละกรณีกันนะครับเพราะนั้นหมดความกังวลในประเด็นนี้ได้เลยเอาง่ายๆประกันสังคมเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยส่งเงินสมทบเองนะครับจ่ายเงินเนี่ยเหมือนเราอะ จ่ายถูกหักเงินเข้าประกันสังคมเข้าประกันสังคม แล้วคิดดูว่าเราจะไปมันจะไปตัดสิทธิ์ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อย่างไรนะครับในเมื่อไอ้เงินเนี้ยมันเป็นเงินที่ถูกหักนะครับเก็บออมเข้าไปมันคนละเคสกับกรณีบำนาญข้าราชการอะไรแบบนั้นน่ะมันคนละกรณีกันนะครับเพราะนั้นหมดความกังวลเรื่องประเด็นนี้ได้เลยนะใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมสอบถามกันเข้ามาได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้างอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาด ให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลด อย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม กลโกงนะครับ หลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมสวมรอยนะครับ เป็นร้านค้าดังนะครับ หรือคนดัง อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อนะครับ ให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับ มีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย